ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ก็ปาเข้าไปกลางเดือนมีนาแล้วนะครับ ผมก็ปลูกไปตั้งแต่ต้นเดือนกุมภา ในหน้าแล้งนะครับ สภาพฟักทอง บางต้น ก็จะ สมบูรณ์ไล่ไม่ค่อยทันกันนะครับ บางต้นก็ลองสังเกตนะครับ นิดเดียวผมจะซูมเข้าไป แต่ก็ดอกแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็น เกสรตัวผู้นะครับ แต่ว่าบางต้นก็ โอ้เลื้อยยาวเป็นพุ่มเลยนะครับ ก็ น่าจะ มีสาเหตุมาจากหลายหลายประการ แต่ ที่แน่ๆก็คือ มันถูกแบ่งกลายเป็นสามรุ่นนะครับ อันนี้ฟักทอง อ่าบางพุ่มนะครับ ผมจะสังเกต ว่า ผมสามารถมองเห็น เกสดอกตัวผู้นะครับ สังเกตนะครับนี่ครับ ดอกตัวผู้นะครับ ดูกันชัดๆ แล้วก็ หลังจากนั้น เขาก็ได้ทอดยอดออกไป ซึ่ง วันนี้ผมน่าจะ มาจัดการให้เขาได้เข้าแถว อลองสังเกตกันอีกนิดๆนะครับ ที่ผมอยากจะให้ดูดีๆ เนี่ยครับ ฟักทองเขามีความสามารถที่จะดึงน้ำจาก จุดที่ผมทำน้ำหยดมานะครับ แล้วก็ เขาเอาน้ำมาปล่อยไว้ที่รากเขาเป็นจุดเป็นจุดนะครับ นี่คือ สิ่งที่น่าอัศจรรย์มากนะครับ เนี่ยนะครับ สังเกตทุกตานะครับ จะมี ราก ฟักทองนะครับ แล้วก็จะมี เกสร อันนี้ไม่ ยังเป็นตัวผู้อยู่นะครับ แล้วก็ ที่น่าสุดยอดกว่านั้นก็คือนี่ครับ สังเกต น้ำนะครับ หยดลงมาจากตรงนี้นะครับ หยดลงมาจากตรงนี้ เขาก็ลำเลียงน้ำจาก ต้นทางมาปล่อยลงที่นี่เพื่อที่ว่าเขาจะสร้างรากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ต้องรีบจัดแถวให้เขา ไม่งั้นพอตกภาคกลางวันปุ๊บ เขาก็ต้องอยากจะกินน้ำนะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของเขานะครับ ก็วันนี้มีลูกๆตามมาแล้วนะครับ มาให้กำลังใจคุณพ่อ สองคน แล้วก็นี่ก็จะเป็น ทุ่งฟักทองนะครับ นิดเดียวนะครับ ช่วงนี้ยังมีช่วงล่างอีก นะครับ ที่มองเห็นไกลไปลิบๆนู่นนะครับ อันนี้ กว้างกว่าที่นี่อีกสองเท่านะครับ ก็ขอกำลังใจลุ้นช่วยกันต่อไปนะครับ